ตอนเนี้ย
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผม
อยู่มาได้ยังไงถึงตอนนี้เนี่ย
ครับ วันนี้ภารกิจ
เออ
งาน หินเลยครับวันนี้ครับคุณ ยี่สิบ กว่าม้วนครับยี่สิบสามม้วน ตกม้วนละ ร้อยยี่สิบสี่กิโลครับ อืมเรื่อง
เดี๋ยวไม่มีคนทำงานไล่ออกทำไมล่ะ
นี่ครับ
ใครจะทำเหรอไล่ออก
ร้อยยี่สิบสี่กิโล นี่ หนักๆเลยครับม้วนหนึ่งม้วนหนึ่งโมเมนต์หน่อยๆครับเป็นกระเบื้องยาง
อะไรมึงเนี่ย
นี่ เต็มรถเลยครับโมนี่ครับ เอารุ่นมาเลย โอ้โห นี่ครับเส้นลวดเชื่อมครับขึ้นมาอีกแล้ว
ทุกคนแหละ ไอ้คนไม่ทำก็เป็นกันแหละ
วันนี้เจอกัน บางบัวทอง
แต่เขาไม่ทำ แต่เขาไม่ทำ
เห็นหนักงานยักษ์งานหินครับพี่น้อง
ฉลาดเนี่ย
นะครับเดินทาง พร้อมแล้ว เซิร์ฟเวอร์อยู่นอนหมดเลย นะ เซิร์ฟเวอร์ตั้งตั้งตั้งตัวมาดีหมดเลยขับหลับได้เลย ครับพร้อมแล้วครับลุยครับงาน ใส่ ในรถ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พร้อมเดินทางครับ สิบภาษาล้อรุ่นกันครับมื้อนี้ครับเดินทางชีวิต เดินทางตลอดกล้องอาจจะสั่นหน่อยนึงเด้อ ครับว่าเดินทางมื้อนี้ ชีวิตอยู่หลังพวงมาลัยตลอดครับไปใส่มาใส่ก็ ระมัดระวังครับอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อ วันนี้เจองานงานหินครับวันนี้ ทดสอบกำลังเบิ่งว่า สิผ่านบ่ผ่านนะครับ วันนี้เป็นจังได สิบ่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้บ่ แม่นบ่นะ <laughs> เวลาพนักหน้าอย่างเดียวเลย ไปไปไปครับเราลุ้นกันครับว่าจะไป ส่งทางไหนมื้อนี้ครับ โอ้ มาเบิ่งสะพาน เขาเรียกว่าสะพานอย่างนี้ครับเนี่ย เนี่ย พระรามเก้าบ่ไม่รู้เด้
ผ่านวงแหวนอุตสาหกรรม
วงแหวน สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมมาดิ รถหลายครับ เบิ่งครับคุณ โอ้สูงครับ เมืองวิวทั้งสะพานครับ มองเห็นข้างล่าง สวยงาม ตาม ท้องเรื่อง เบิ่งเบิ่งรถฝั่งนี้ครับผมติดขนาดเลย ตักไปไหนก็เราเดียวเนาะ เบิ่งถนนเบิ่งถนนฝั่งนี้ ขึ้นแล้ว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 ครับคุณโอ้ยงามหลายครับ สั่งได้ ยอดดี
พระประแดง
เบิ่งท่าเรือครับครับ คุณเรือแลน อันนี้คือ พระประแดงครับเคยมาไม่ได้ไม่ได้ไป เต็มเจ้าพระยาบ่ คุณ เบิ่งครับพี่น้อง
น้ำแห้ง
โอ้ เรือก็แล่นน้ำมันแห้งครับตอนนี้น้ำน้ำมันลดน้ำมันยังไม่ขึ้น หาจับปูจับหอยได้ด้วยเนี่ย
ปูออกจากหูน้ำแห้ง
ปูที่หลายเนาะ นะ โอ้ ยาวจากยาวไปเลยแม่น้ำเลยเนาะ
นี่เสาเลย
ครับเบิ่งเสาฝั่งนี้ เออครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งลุงทั้งไหนบ่เคยเห็นครับเบิ่งนะครับนี่ เอฟ ซี ทั้งสปปลาวเขาก็เบิ่งครับถนนบ้านเมืองไทย งามขนาดเนาะ นี่นะครับ รถเมืองไทยหลายขนาดเบิ่งเบิ่งวิวตรงนี้ครับ สูงเบิ่ง ทิวทั่วไทยไทยทั่วทิศ ต่อไปก็เป็นตรงไปก็เป็นถนนพระรามสองครับ วันนี้เขาจะไปบางบัวทอง เป็นบ่เสีย วันนี้เขาจะไป ไปบางบัวทองครับที่ไปเฮ็ดหยังก็ รอติดตามครับผม ถึงด่านบางขุนเทียนแล้ว จอดจ่ายตังค์ครับแล่นถนนเขาก็ต้องจ่ายตังค์เขา จอดจ่ายตังค์มือหนึ่งมือหนึ่ง ได้จากสิบล้านบุรุษเนี่ย
คันละร้อย
เราคิดว่ามือหนึ่งจะคันเนาะ ต้องคิวจ่ายตังค์แล่นถนนเขาแล้วก็ต้องจ่ายตังค์เขาอีก เพิ่งครับจะบาท ไปจ่ายเรียบร้อยแล้ว จวดต่อวัน จุดหมายปลายทางอยู่ข้างหน้า ยังบ่ถึงครับ
เพื่ออะไร
โอ้ยรถคือติดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ติดครับติดเนี่ย โอ้ ใส่กันนอนลูกพี่คุณอ่ะ ไปยังกันเนี่ยไปยังกันเนี่ย เงียบลาย วัดอีหยังเนี่ยทางอย่างนอกบัดเนี่ย จะเป็นเรื่องที่เอา
ไฟฟ้า
โอ้
สายสีม่วง
รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสายสีม่วงวะเนี่ย
อืม
โอ้บางใหญ่บางใหญ่นี่เขาบางใหญ่ ใหญ่จริงสมชื่อไหม นี่ครับรถไฟฟ้าสายสีม่วง โอ้ป่าใหญ่ ป่าใหญ่ครับป่าใหญ่ ครับตอนนี้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วบ้านเขาของงามเลยพี่น้องคุณอะ เลี้ยงหุยดีแท้ โอ้ จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา สงสัยน่าจะตรงนี้แหละนี่ครับถึงแล้วจุดหมายปลายทาง ถึงแล้วบริษัทวิน เซลเหรอ
วินชิว
วินวินเลยนะ
วินชิว
วินชิว ถึงแล้วถึงแล้วจุดหมายปลายทาง
โรงงานใช่ไหม ใช่โรงงานนะ
อ๋อถึงแล้วครับผมนี่แหละ
หาไม่เจอ
จุดหมายปลายทาง
แลกบัตรไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว
นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ตายตาย เข้าเลยเหรอ
พอแล้วครับพอแล้ว ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้ถ่ายให้เบื้องตอนเราลงเนาะ มันมีคนจับกล้องให้
อันนี้อันที่
นี่ครับลงเสร็จแล้ว
อันที่สามใช่ไหม
นี่ครับ
อันนี้อันที่สี่เส้นเชื่อม
ลงเสร็จแล้วครับ
เส้นเชื่อม
สูง ความสูงสองเมตรนี่ครับ
ศูนย์หนึ่ง
มวลละ
แปดหนึ่ง
ร้อยยี่สิบสี่กิโลนะครับนี่ ม้วนละร้อยยี่สิบสี่กิโล นี่ครับม้วนหนึ่งม้วนหนึ่งต่อม้วนนะครับ น้ำหนัก ม้วนละหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโล มื้อนี้มาลง ยี่สิบเอ็ดม้วนครับ นี่ครับลงเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ครับคืออุปกรณ์การลง รถประจำตำแหน่ง สิบล้อประจำตำแหน่ง นี่ครับรถประจำตำแหน่ง ยี่สิบเอ็ดม้วนครับ นี่ม้วนละ ยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบสี่กิโลต่อม้วนนะครับ สูงสองเมตร คิดเบิ้งจะว่าเอาลงรถจากรถหกล้อครับนี่ เอาลงจากรถคันนี้ครับ ลงสองคน สูงสองเมตรน้ำหนักรวมต่อม้วนนะครับ ร้อยยี่สิบสี่กิโล นะครับมาเบิ้งครับ นี่ครับเป็น
นี่ผมก็ไม่แน่ใจเปิดดูได้ครับเปิดเลย
เป็น กระเบื้องยางครับเป็นกระเบื้องยาง เนาะเป็นกระเบื้องยางครับที่
ชัวร์
จะเอาลงลงจากรถครับ นี่ครับ
เมตรเนี่ย เปิดเลยครับ
นี่
ผมก็ไม่เคยเปิด
นี่ครับความสูงของมัน นี่ครับความสูง
สี่ ห้า
นี่สิบเอ็ดม้วนครับ ต่อม้วนเป็นกระเบื้องยาง หนักรวมหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลกรัม นะครับ
เจ็ดสิบแปด
เสร็จแล้วครับผมกลับบ้านได้เบิ้ง ท้องทุ่งนาครับผม ป๊าด งามครับเขียวครับ โอ้หุ่นป่ะครับ เขา ตาสอนลาย โอ้ อืม พี่น้องเบิ้งเขาครับ ป๊าด เขียวกับจีเขียวกับจี คุณครับเบิ้งห่วง คุณนะ โอ้โห งามมากครับงามมาก มาเบิ้ง ดูนะ โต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  งามครับ